สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้ก็มาเจอเจอกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะกับน้องครีมเสรีไทยรถสวยค่ะพี่ๆวันนี้นะคะน้องครีมก็จะพามารีวิวในส่วนของตัวรถกระบะหัวเดี่ยวทำงานทำเงินเข้าสวนกันเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เลยกับเจ้า ISuzu D-max สามจุดศูนย์ ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้เป็นหัวเดี่ยวโฟร์วินมาให้แล้วเรียบร้อยด้วย บอกได้เลยคันนี้ได้ออปชันอะไรมาบ้างต้องมาติดตามค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยน้องครีมก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆส่วนลดต่างๆ ให้ท้ายคลิปด้วย ใครที่กำลังมองหารถทำสวน รถทำงาน รถทำเงินคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆค่ะพี่ขาคันนี้นะคะพี่ขาราคาแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแล้วได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะพี่พี่ขาคันนี้ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะพี่ขาในส่วนของกระจังหน้าค่ะพี่ขาคันนี้ได้มาเป็นกระจังหน้าแบบพลิกโลกมาให้แบบนี้เลยเป็นกระจังหน้าของ Isuzu มาให้เนาะพี่พี่ขาสัญลักษณ์แท้สัญลักษณ์เดิมของ Isuzu บอกได้เลยคันนี้จัดมาให้แล้วค่ะพี่พี่ขากระจังหน้าเขาจะมีความเป็นสีเทาค่ะพี่ขาแล้วตัวรถของเขาได้มาเป็นสีเทาแลมโบเลยพี่ กระจังหน้าสีเทาตัดมาด้วยสีดำโลโก้โครเมียมสวยใสไร้สนิมค่ะพี่คะนอกจากนี้แล้วในส่วนของตัวไฟตัดมงตัดหมอกต่างๆ บอกได้เลยว่าสามารถไปติดตั้งได้เนาะพี่ๆคะ นี่ดวงฟงดวงไฟต่างๆ บอกได้เลยว่าสวยใสมากๆค่ะพี่คะดวงไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีรอยขีดข่วนกันเลยทีเดียวค่ะพี่ขาบอกได้เลยใครที่กำลังตามหารถใหม่ๆค่ะพี่ขาคันนี้บอกได้เลยเหมาะสมมากๆปีใหม่ไมล์น้อยค่ะพี่ขาราคาก็ถูกมากๆเลยแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วคันนี้ค่ะพี่ขาได้ของแต่งออฟโรดมาแล้วมูลค่ากว่าครึ่งแสนกันเลยทีเดียวคันนี้ของแต่งออฟโรดมูลค่าครึ่งแสนกันเลยทีเดียวค่ะพี่ขาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซุ้มโป่งล้อคันนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่พี่คะซุ้มโป่งล้อเขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยหรือว่าจะเป็นในส่วนของแม็กค่ะพี่คะคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นแม็กใหม่มาให้ค่ะพี่คะเสรีไทยเปลี่ยนแม็กใหม่มาให้แบบนี้เลยแล้วยางเป็นยางออฟโรดมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะพี่พี่คะเสรีไทยเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วด้วยทั้งสี่เส้นนอกจากนี้พี่พี่ดูได้เลยดอกยางแบบหนามากๆอะพี่ดอกยางหนามากๆบอกได้เลยว่าเป็นดอกยางใหม่แน่นอนค่ะพี่คะเป็นดอกยางใหม่ดอกยางแท้มาให้เลย เป็นของ Maxxis ค่ะพี่คะโอ้โหเจ็ด Maxxis เจ็ดร้อยกันเลยทีเดียวค่ะพี่คะบอกได้เลยว่าเป็นยางออฟโรดที่โคตรคุณภาพเลยพี่ นอกจากนี้ค่ะพี่คะคันนี้เขายังมีในส่วนของตัวไฟทับธงทับทิมด้านข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่คะนี่มีโลโก้สปาร์คนี่สปาร์คสามจุดศูนย์มาให้แบบนี้เลยพี่คะแล้วของแถมค่ะพี่ยังมีในส่วนของตัวบันไดข้างด้วยพี่พี่คะมีของแถมเป็นบันไดข้างมาให้ด้วยค่ะพี่คะนอกจากนี้แล้วเนี่ยดูได้เลยแม็กทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเขาเปลี่ยนมาให้หมดแล้วเนาะยางเปลี่ยนมาให้หมดแล้วซุ้มโป่งล้อติดตั้งมาให้แล้วบอกได้เลยของแต่งออฟโรดมาให้ทั้งคันเลยพี่คะแล้วของแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ค่ะพี่คะในส่วนของตัวกันชนหลังลากจูง คันนี้เขามีกันชนหลังลากจูงมาให้ด้วยพี่ๆบอกได้เลยว่าพี่ๆออกป้ายแดงไม่ได้นะแบบนี้พี่ต้องเอาไปแต่งเองนะพี่ๆคะแล้วมาดูในส่วนของดวงไฟบอกได้เลยว่าไฟใหม่มากๆไม่มีแต่งไม่มีร้าวไม่มีสนิมกันเลยทีเดียวค่ะพี่คะดวงไฟติดทุกดวงอ่านี่พี่มาดูกันต่อเลยในส่วนของตัวเม็ดองเม็ดอาร์ต่างๆบอกได้เลยว่ายังกลมยังสวยทุกเม็ดค่ะพี่ๆค่ะเพราะรถของเสรีไทยรับประกันเลยไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆค่ะเจ้า ISuzu D-Max คันนี้สามารถทักมาหาน้องครีมได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หรือสามารถโทรสายตรงหาน้องครีมได้เลยนะพี่คะสามารถทักได้ทุกแพลตฟอร์มเลยน้องครีมเสรีไทยรถสวย เอาละค่ะพี่ๆค่ะคันนี้บอกได้เลยว่าได้โลโก้ ISuzu D-Max มาด้วยเนาะแล้วในส่วนของแบบ ของแต่งต่างๆพี่ๆดูได้เลยเป็นของใหม่แน่นอนนะแม็กไลเนอร์ก็แม็กไลเนอร์ใหม่ค่ะพี่คะคันนี้บอกได้เลยแต่งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วด้วยย้ำอีกครั้งค่ะพี่คะของแต่งมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทเลย ขออภัยค่ะของแต่งมูลค่ากว่าครึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียวค่ะพี่คะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุ้มโป่งล้อยางแม็กไลเนอร์ค่ะพี่คะบันไดข้างกันชนหลังลากจูงแต่งมาให้แล้วทุกอย่างเลยพี่ๆสำหรับเจ้าคันนี้เนาะเอามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างช่วงล่างกันเลยดีกว่าค่ะพี่คะโครงสร้างช่วงล่างคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้จากบริษัทมาให้เนาะพี่คะในส่วนของตัวแบบล้อสปงล้อสแปร์ต่างๆคันนี้เขามีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆล้อสปงล้อสแปร์มีมาให้เรียบร้อยค่ะพี่คะอันเราพามาดูด้านข้างกันนิดนึงบอกได้เลยว่าเม็ดองเม็ดอาร์กลมสวยทุกเม็ดนะพี่ อ่าโอ้โห พามาดูด้านในกันเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้า ISuzu D-Max คันนี้ค่ะพี่คะคันนี้นะคะด้านในเขา ก็จะได้มาในส่วนของคอนโทรลหน้าสีดำเนาะพี่ๆค่ะเขาจะได้คอนโทรลหน้าสีดำมาให้แบบนี้เลยผนังเป็นสี ขาวเนาะพี่คะผนังคันนี้เป็นสีเบจสีขาวนั่นเองมาดูในส่วนของแผงประตูค่ะพี่คะสำหรับเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าปุ่มเปิดปิดกระจกเป็นออโต้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่คะบอกได้เลยสามารถปรับกระจกกระจกออโต้ให้ นอกจากนี้ค่ะพี่ๆคะดูได้เลยในส่วนของแบบหัวนงหัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีถอดเปลี่ยนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนสำหรับรถของเสรีไทยค่ะพี่ค่ะนอกจากนี้แล้วเรายังมีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย หกเดือนหรือ ห้าพัน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเองค่ะพี่ๆคะและพี่ๆดูได้เลยในส่วนของแบบ เม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาอ่ะบอกได้เลยว่ายังแบบกลมยังสวยทุกเม็ดเลยพี่ๆคะอันนี้คือแกะให้ดูกันเลยนะพี่แกะให้ดูกันเลยว่ายังกลมยังสวยยังใหม่มากๆค่ะพี่ๆคะแล้วด้านในค่ะพี่ๆคะคันนี้เขาก็ยังเป็นในส่วนของกุญแจเบ้าเนาะพี่ๆคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้แล้วค่ะพี่ คันนี้ได้เบาะหนังสีดำมาแล้วดูแลรักษาง่ายมากๆสำหรับใครที่ต้องการซื้อรถอยู่เนาะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากๆเลยสาสามารถเอาแบบไปทุกปงทุกปาล์มต่างๆ ได้เลยพี่ค่ะสำหรับใครที่แบบเข้าสวน เอาไปแบบทุกปาล์มทุกไม้ต่างๆเนาะพี่ๆค่ะบอกได้เลยเหมาะสมมากๆสำหรับเจ้าคันนี้ แต่งของแต่งออฟโรดมาให้แล้วด้วยแล้วคันนี้เป็นโฟร์วินด้วยพี่ๆค่ะเบาะหนังได้เป็นสีดำมาแบบนี้เลย สภาพสวยสภาพใหม่มาให้แบบนี้เลยพี่ขาพรมเช็ดทงเช็ดเท้ามีมาให้เรียบร้อย คันนี้ค่ะพี่ขาได้เป็นเกียร์ manual มาเนาะ manual หก speed มาให้ค่ะพี่ขาหน้าจอคันนี้เป็นหน้าจอวิทยุ เป็นหน้าจอวิทยุยังเป็นหน้าจอวิทยุอยู่เนาะพี่ๆคะแล้วในส่วนขององค์แอร์ต่างๆ สามารถปรับได้ค่ะพี่คะสามารถปรับแอร์ได้หมดเลย power outlet มีมาให้เนาะพี่ๆค่ะและนี่ค่ะพี่ขาเขายังมีในส่วนของตัวเกียร์วินเนาะที่เขาเรียกกันว่าเกียร์วินนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะแล้วดูได้เลยเพดานสวยใสไร้รอยยันรอยเจิมค่ะพี่ขาเพดานเขาไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมเลยนะพี่สำหรับเจ้าคันนี้ แล้วคือกระจกมองหลังเขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของแบบที่จงที่จับต่างๆหมดได้เลยสภาพสวยสภาพใหม่มากแอร์เย็นมากๆค่ะพี่ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะอ่ะเราพาไปดูอีกฝั่งกันดีกว่าค่ะพี่คะ เราพาไปดูกันอีกฝั่งดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้เนาะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าช่องเก็บของเก็บของเก็บสัมภาระคันนี้เขาก็มีมาให้นะพี่ๆคะ แบบเก๊ะหน้ารถเนาะอ่ะ มาดูกันเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเขามีในส่วนของตัวเก๊ะหน้ารถมาให้ค่ะพี่ค่ะเขาก็จะได้มาในส่วนของแบบกระเป๋า Isuzu มาให้แบบนี้เลยเนาะด้านในเขาก็จะมีให้ในส่วนของแบบ อ่ะสักครู่เนาะพี่ๆจ๋า นี่ ด้านในคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะเขาก็จะมีในส่วนของตัวแบบคู่มงคู่มือการใช้รถต่างๆ เงื่อนไขความคุ้มครองของธนาคารเนาะพี่ๆค่ะอ่ะบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากๆค่ะพี่คะนี่สามารถไขกุญจงกุญแจได้เนาะสำหรับเจ้าคันนี้แอร์เย็นชุ่มฉ่ำค่ะพี่คะหรือว่าจะเป็นในส่วนของแอร์แบ็กคันนี้เขามีมาให้นะพี่ๆค่ะเป็นรถกระบะที่มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยเนาะเพดานสวยใสรอยยันรอยเจิมยืนยันอีกครั้งค่ะพี่คะแล้วพี่ดูได้เลยในส่วนของหัวนงหัวน็อตทั้งสองประตูเลยไม่มีถอดเปลี่ยนแน่นอนใหม่มากๆค่ะพี่คะแล้วคือประตูด้านในเขาก็จะหุ้มหนังมาให้เนาะหุ้มหนังสีดำมาให้แบบนี้เลยพี่ๆคะบอกได้เลยคันนี้สวยมากๆเลย อ่ะมาเปิดท้ายกระบะกันให้ดูนิดนึง เปิดท้ายกระบะกันให้ดูนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ นี่บอกได้เลยว่าแม็กไลเนอร์ใหม่มากๆค่ะพี่คะแม็กไลเนอร์ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเลย บอกได้เลยว่าเป็นแม็กไลเนอร์ใหม่แม็กไลเนอร์แท้มาให้ด้วย นี่นอกจากนี้แล้วค่ะพี่ๆค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่สนใจเจ้าคันนี้รีบจับรีบจองรีบเป็นเจ้าของเลยนะพี่ๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้ามาหารถโฟร์วินเยอะมากบอกได้เลยว่ามัวแต่ช้าเพื่อนจองแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะมัวแต่ช้าเพื่อนจองแน่นอน อ่ะมาย้ำในส่วนของตัวโปรโมชั่นกันอีกนะครั้งหนึ่งนะพี่ค่ะสำหรับที่น้องครีมบอกไปข้างต้นว่าเรามีโปรโมชั่นมาให้เนาะพี่พี่คะเดือนนี้ค่ะพี่คะเรามีโปรโมชั่นมาให้ดูคลิปมาจากน้องครีมรับส่วนลดไปเลยทันที ห้าพัน บาทค่ะพี่พี่คะรับส่วนลดไปเลยทันที ห้าพัน บาทนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของตัวแบบบัตร เอส อาร์ ที Family Card ให้ด้วยค่ะพี่คะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยพี่ซื้อไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี สามารถกลับมาซ่อมทีมเราได้ค่ะพี่คะเพราะเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้วยเอาล่ะค่ะพี่ๆคะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้ค่ะพี่สามารถสายตรงหาน้องครีมได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หรือสามารถที่จะทักมาได้ทุกแพลตฟอร์มช่องทางเลยค่ะพี่คะน้องครีมเสรีไทยรถสวยค่ะพี่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย